กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับกระทรวงพลังงาน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการกำหนดกรอบทิศทางการจัดการงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงาน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายพลังงานของชาติ โดยยึดแผนบูรณาการพลังงานระยะยาว 20 ปีรวม 5 แผนงาน ได้แก่แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ แผนอนุรักษ์พลังงาน แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง และแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนของประเทศ โดยมีศาสตราจารย์ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ให้เกียรติเป็นประธานและสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้ พร้อมด้วยนายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงาน และรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตสินธรรม ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยผู้บริหารร่วมลงนาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตสินธรรม ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กล่าวถึงอว.ได้มีนโยบายที่ให้ความสำคัญในการดำเนินงานด้านพลังงาน และสร้างความเป็นเลิศในเรื่องของเทคโนโลยีพลังงาน ที่พร้อมจะเชื่อมโยงสู่ภาคส่วนต่างๆ ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้เป็นไปเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการวิจัยและพัฒนา โดยเฉพาะพลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานจากชีวมวลต่างๆ การจัดการพลังงานและลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงภายในประเทศ ด้านนายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่า การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว จะมีส่วนช่วยกำหนดกรอบนโยบายและทิศทางงานวิจัย และพัฒนาด้านเทคโนโลยีพลังงานที่มีความชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายพลังงานของชาติ ตามแผนบูรณาการพลังงานระยะยาว 20 ปี โดยกลไกการดำเนินงานร่วมกันนี้จะช่วยขับเคลื่อนประเทศสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน สอดรับกับแนวทางของกระทรวงพลังงาน ในการเตรียมพร้อมรับมือในยุคดิจิทัล 4D plus 1E คือ Digitalization เช่นการพัฒนาระบบดิจิทัลเพื่อบริหารจัดการพลังงานแบบอัจฉริยะ Decarbonization การลดคาร์บอนส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนที่มีการปล่อยคาร์บอนน้อยลง Decentralization การพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ รองรับการกระจายศูนย์สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆ Deregulation การผ่อนปรนกฎระเบียบ การเปิดแซนด์บ็อกซ์ให้เกิดการพัฒนาและทดสอบนวัตกรรมด้านพลังงาน ส่งเสริมให้เกิดสตาร์ทอัพด้านพลังงาน และ Electrification เช่นการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า